สวัสดีครับ อยู่กับสินนะครับ วันนี้เรา มีภารกิจกันนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ ใครที่ตามเพจผมนะครับ ตาม ไอ จี ตาม อะไรอะ Instagram นะครับ แล้วก็ Facebook หรือว่าจะเป็นทาง Youtube ด้วยนะครับ ก็จะรู้ว่าผมเพิ่งไปออกรถมานะครับ แล้วก็ เลยว่าวันนี้เราจะเอารถไปติดฟิล์มกันนะครับ แล้วเราก็อยากจะแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ว่า ฟิล์มที่ผมใช้ครั้งนี้มันเป็นฟิล์มยี่ห้ออะไร หลายคนก็ต้องแบบอยากรู้ใช่ป่ะ ว่าแบบ ฉันซื้อรถมา ตอนนี้มันมีอะไรน่าเล่นในตลาดบ้างนะครับ หลายคนก็ต้องรู้จักแบบ 3M Lamina VKOOL อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ถ้าพรีเมียมหน่อยก็ VKOOL แต่ถ้าเกิดแบบรถธรรมดาธรรมดาหน่อยก็เพื่อนๆก็อาจจะเลือกเป็น Lamina 3M อะไรอย่างงี้ แต่วันนี้ผมจะไปติดนะครับ ฟิล์มยี่ห้อ Wincos แปลกไหม ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ อันนี้เรามาแชร์กันแบบ เรียวๆเลย เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าติดมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่ามีสองรุ่นนะครับ มีเป็นตัวรหัส เซรามิกก็เป็นตัว C กับอีกตัวหนึ่งเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวพาไปดู เขาบอกว่าถ้าเกิดถึงว่าราคาต่ำกันหน่อยนะคะ ก็จะสามารถที่จะกัน ยู วี ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอัพเงินขึ้นมาอีก สี่พัน นะคะ ก็สามารถที่จะกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาไม่แพงมากนะ อย่าง Camry เนี่ย ผม ถามราคาเขานะครับ ราคาเขาอยู่ที่ ถ้าเกิดตัวถูกอยู่ประมาณ หมื่น หมื่นกลางๆ หมื่นปลายๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาตัวท็อปเลยเนี่ย ที่บอกว่ากัน ยู วี ได้เยอะๆ แบบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะอยู่ที่ สองหมื่น นิดๆ ก็อัพเงินขึ้นมาประมาณแบบ อัพเงินขึ้นมาประมาณแบบไม่กี่พันนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้เป็นตัวท็อปๆได้เลย แต่ว่า เราอะไปลองนั่งของรถเจ้าของร้านมาใช่ปะ เราก็ไม่รู้ว่า มันจะกันความร้อนได้ดีอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวฟิล์มที่ ของเขาอะเออ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประหลอดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ชอบมาก เพราะว่า ฟิล์มมีประหลอดอะผมว่ามัน มันเชยอะ เออ มันแก่นะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่า อ่ะ ไหนๆก็จะไปติดอยู่แล้ว ก็ ทำเป็นข้อมูลละกันให้เพื่อนๆลองแชร์แบบลองแบบเป็นไอเดียดูละกันว่าแบบติดมาแล้วแบบ เออ มันแบบ โทนสีเวลามันติดขึ้นมาบนกระจกแล้วกับรถสีขาวแบบนี้แบบ ลงดูเออมองรวมๆแล้วแบบมันสวยไหมด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันกันความร้อนได้อย่างเดียว คือฟิล์มรถเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีผลกับความสวยงามของรถด้วยเหมือนกันบางคันแบบ รถ สีดำอย่างเงี้ย ส่วนตัวนะ รถสีดำอย่างเงี้ย ติดฟิล์มแบบ ประหลอดอะแบบเงินเลย ทุกบานอย่างเงี้ย คือ ผมว่ามันเสี่ยวอ่ะ มันมันไม่ได้ คือมันไม่ได้อ่ะ คือผมผมอยู่กับมันไม่ได้อ่ะ เคยเคยติดพลาดมาเหมือนกันนะไอ้พวกแบบ เออใส่ตอนนั้นขับมินิสีเงินใช่ป่ะ แล้วใส่ฟิล์มสีเงินมา แล้วตอนนั้นยังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่แบบ แล้วเราพอเห็นรถคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออฟิล์มดำมันสวยกว่าจริงๆมันเพราะเกิดพอมันเป็นกระจกสีดำปุ๊บอะ detail รถต่างๆมันก็จะขึ้นมาให้เราแบบรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันจะชัดขึ้นอ่า detail รถมันก็จะชัดขึ้นโดยที่แบบหน้าต่างรถกระจกรถอ่ะมันไม่ได้ไปกวน detail รถเข้าใจปะเพราะว่าแค่กระจกรถอ่ะมันก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะถูกปะแบบเวลาเรามองรวมๆแบบครึ่งล่างก็จะเป็นเหล็กครึ่งบนมันก็จะเป็นกระจกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นฟิล์มเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับสมมติว่าคุณติดพลาดนี่รถคุณดูแบบดูไม่ดีไปเลยนะสมมติว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ รถสีเข้มอย่างเงี้ยไปติดฟิล์มเงินอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบ คนแม่งกระจกแม่งเด่นกว่าตัว detail รถอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ไงเออผมก็เลยคิดว่า เออทำเป็น vlog ละกันให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออผมเลือกฟิล์มตัวนี้มาแล้วกับรถสีขาวแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวผมคิดว่า ประหลอดแบบดู ประหลอดน้อยๆดูสีเข้มๆแบบมันเข้ากับทุกสีสุดแล้วรถมันจะดูแพงนะครับอย่างครั้งเนี้ยผมเลือกเป็นรหัส ซี สิบ ของ Wincos เขาบอกว่าวินตัวเนี้ย ซี สิบ เนี่ย เอ่อมันจะ เทียบเท่าแบบประมาณเหมือนฟิล์ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ ฟิล์มยี่ห้ออื่นนะครับก็ ประมาณนั้นแต่ว่าสามารถที่จะให้แสงเนี่ยเข้ามาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะแบบเหมือนกึ่งกึ่ง หกสิบ สี่สิบอ่ะก็ประมาณห้าสิบผมก็คิดว่าเออก็น่าจะเหมาะเหมาะหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดหกสิบเนี่ยผมกลัวว่ามันจะมืดเกินไปนะครับอย่างส่วนตัวเนี่ยผมใช้หกสิบอยู่ตอนกลางคืนของยี่ห้อ VKOOL บางทีแบบถนนที่มันมืดมากๆเวลาขับต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีความแบบ มองยากแล้วก็ต้องเพ่ง มันให้มันมันทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจในการขับรถตอนกลางคืนเนี่ยบางทีอะแบบไฟหน้ารถนี่มันก็ดีมากแล้วนะแต่แบบ มัน visibility อ่ะการมองเห็นของเราอ่ะมันถูก drop ด้วยฟิล์มเว้ยเพราะฉะนั้นฟิล์มนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรสำคัญสำหรับคนใช้รถเลยนะผมก็เลยจะมา แชร์วันนี้แหละ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างฟิล์มนะครับซึ่งฟิล์มที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็น Wincos Premium เอช ซี ดี สามสิบ เลย ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Wincos สามารถกันความร้อนได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวเซรามิกกันความร้อนได้อยู่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างกันอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกันได้เยอะขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มันจะกันได้ขนาดนั้นจริงไหมนะครับ เอาละครับ นี่เราก็ติดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ เราติดฟิล์มของ Wincos ไปนะครับ ก็ เออเป็นตัวแบบกลางๆนะครับ สามารถที่จะให้แสงเข้ามาได้แบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครสนใจก็ ลองไปหาใช้กันดู ส่วนตัวผมมองว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่ามันเป็น feel แบบ ข้างนอกมันดูมืด แต่ว่าเข้ามาข้างในมันก็สว่างดีนะครับ แล้วมันก็ไม่มีประหลอดเลย ดีมาก อันนี้ชอบมาก เพราะว่าผมไม่ชอบฟิล์มรถที่มันมีประหลอดเลย ปรากฏว่าพอติดมาปุ๊บ รู้สึกว่า เออ รถมันดูดีขึ้น เออ อย่างที่เราคิดไว้จริงๆนะครับ ก็ถามว่าถูกใจไหม ก็ ถูกใจ ถูกใจเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ตามมาตรฐานฟิล์มทั่วไปก็เจ็ดวัน เอ้ย อะไรนะ ห้าวันสิ ประมาณห้าวันก็เปิดกระจกได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่มีอะไร ก็มา มาแชร์เฉยๆในเรื่องของฟิล์มรถยนต์ ใครสนใจที่จะติดตั้งฟิล์มรถยนต์เหมือนแบบกึ่งๆจะเซรามิก เขาเรียกเขาเหมือนเขาไม่ได้เคลมตัวเองว่าอันนี้มันเป็นฟิล์มเซรามิกนะ เขาบอกว่าเป็นฟิล์มพรีเมียม ถ้าเกิดเซรามิกมันจะเป็นเกรดที่ต่ำลงไปอีกเกรดหนึ่งของ Wincos นะครับ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น ผมจ่ายตังค์ผมเอง แล้วก็ผมซื้อเอง ติดตั้งเองใช้เองนะครับ ไม่ ไม่ได้มีอะไรเข้าแค่มาแชร์ประสบการณ์เฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ มีอะไรจะได้มาแบ่งปันมาแชร์กันแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ